กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hor Helpfit อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะนำท่าออกกำลังกายนำเสนอท่าออกกำลังกายง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเข้ายิมก็ได้กับสถานการณ์แบบนี้นะครับที่บ้านมีอุปกรณ์ก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับผมวันนี้เรามีป๊านะครับผมมา ร่วมออกกำลังกายด้วยนะครับป๊าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
61ครับ
อายุ61แล้วครับเลขกำลังสวยเลยงามๆไม่แก่มากไม่ใช่ ไม่สูงอายุเกินไปนะครับผมแล้วมีอาการบาดเจ็บตรงไหนไหมก่อนออกกำลังกาย
ตอนนี้ก็เจ็บเท่าไหร่ข้างซ้าย
เจ็บอะไรข้างซ้าย
ตอนยกแขนขึ้น
อ๋อเวลายกแขนอย่างนี้ใช่ไหมก็จะรู้สึกเจ็บใช่ไหมครับโอเคครับก็วันนี้ผมก็จะแนะนำท่าออกกำลังกายที่มันจะไม่ค่อยโดนตรงหัวไหล่มากนะครับผมแต่ว่าจะเน้นในส่วนของช่วงล่างแล้วก็หลัง
ยกแขนขึ้นใช่ครับใช่
ส่วนคือส่วนที่มันควรจะเล่นแล้วก็ไม่โดนส่วนที่มันเจ็บนะครับผมมีท่าอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับผมโดยเสื่อเนี่ยครับง่ายๆเป็นท่าที่บริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับช่วงล่างให้มันแข็งแรงแข็งแรงดูนะครับโอเคมาเดี๋ยวให้ป๊าลองทำดูครับมาป๊า Model ของเราพร้อมนะครับ mark จุดมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ต้องเกร็งนะครับยืนปกติไปโอเคท่านี้คือ squat นะครับแล้วก็ leg curl 2ทีโอเคไปพร้อมลุย
Took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going round like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a rebel's fight without an alibi.
ที่ท่าที่2ครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นช่วงหลังกันนะครับเน้นช่วงหลังกันโอเคไปดูท่ากัน
You took my innocence without an alibi.
และนี่คือท่าที่3ครับเน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับเรามีเสื่อเราต้องใช้เสื่อให้เป็นประโยชน์มากที่สุดโดยการวางกับพื้นครับมา เคลียร์พื้นที่หน่อย ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ปั๊บ มาลุยเตรียมกันไว้แล้วครับว่าท่าอะไร
เดี๋ยวฝั่งนี้นะ
ค่อยๆลงมา โอเค นั่นแหละครับ
You got me on the run with all that will come.
We're up, up till dawn. But how can I hide you without an alibi?
เป็นไงบ้างครับกับคลิปนี้นะครับพาป้ามาออกกำลังกายนะครับสำหรับยิมปิดไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม3ท่าหนอๆครับสวยๆวันนี้เป็นไงบ้างป้า3ท่า
โอเคครับผม
เยี่ยมเลยใช่ไหม
ครับผม
ไม่โดนจุดที่เจ็บใช่ไหม
ไม่โดนครับ
โอเคเยี่ยมเหนื่อยไหมถามก่อน
ก็เหนื่อยครับแต่ก็ต้องอดทนนะครับ
ก็เหนื่อยใช่ไหม โอ้โหสุดยอด
แขนจะได้หาย
แขนจะได้หายแต่วันนี้ไม่โดนแขนเลยนะ
ตัวไหล
<laughs> ดีครับก็ถ้าใครที่ออกกำลังกายนะครับแล้วรู้สึกว่าเราเจ็บตรงไหนพยายามเลี่ยงตรงนั้นนะครับเพื่อให้มันไม่เป็นเรื้อรังนะครับผมป้ามีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ดูเราอยู่ไหม
ก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ
นั่นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ
Again.